สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านผู้ร่วม ญาติญาติธรรมทั้งหลาย วันนี้ได้ได้ ตักบาตรพระตอนเช้าวันนี้พระมา สององค์ตามปกตินะครับ แต่ญาติธรรมก็ มาทั้งมาครบครับสามครอบครัวนะครับก็ใส่บาตรกัน สนุกสนานคลึกคลึกครื้นทำบุญได้บุญ ได้กุศลนะครับ และญาติธรรมท่านหนึ่ง ก็ท่านได้บอกบุญท่านสร้างพระ ศิวลีนะครับ สูงสูง เมตรห้าสิบเซนนะครับถวายวัดหลวงพ่อสุธรรม เจ้าวาด เจ้าวาดวัด วัดวัดป่าบ้านตาดนะครับแต่ว่าไม่ได้สร้างที่วัดป่าบ้านตาดแต่สร้างที่วัด หลวงพ่อสุธรรมที่ วัดเก่าที่ท่านเป็นเจ้าวาดเก่าอยู่นะครับ ก็ท่านก็บอกบุญมา ก็ ก็คงจะอยู่ในในวง แคบๆของเรานี่แหละนะครับ ก็ก็ ก็ได้โมทนาบุญกันไปนะครับ ก็วันนี้ก็ จะ กล่าวอะไรเล็กน้อยนะครับว่าการทำบุญ การทำบุญที่ได้บุญนั่นนะ พระท่านบอกว่า จะได้บุญหรือไม่ได้บุญให้ดูที่เมื่อทำแล้วมีความสุขไหม ถ้าทำบุญแล้วมีความสุขนั่นแหละคือได้บุญ เพราะว่าบุญก็คือความสุขเหมือนกับเรานั่งสมาธิเนี่ย จุดประสงค์คือ นั่งให้มีความสุข นะครับถ้าเรานั่งมีความทุกข์ แต่กว่าจะมีความสุขก็ต้องผ่านความทุกข์มาก่อนนะครับว่า เอ่อมาเอ่อเรียกว่าอะไร ผ่าน มารต่างๆผ่านมารต่างๆให้เกิดความทุกข์ ผ่านขันธมารขั้นสุดท้ายผ่านขันธมารคือเจ็บปวดเมื่อยล้าร่างกายเนี่ย แต่ถ้าหลังจากผ่านจากนั้นไปแล้วถ้าเรานั่งพอนั่งสมาธิไปแล้วเนี่ย ถ้าพอนั่งไปปุ๊บเนี่ย มันจะเกิดความสงบเย็น ความเจ็บปวดหายไป เกิดความเย็นนั่งแล้วเพลินนั่นแหละ ก็ เรียกว่าได้บุญแล้วนะครับพระท่านว่า นะครับ ผมก็ไม่ ไม่ได้ไม่ได้คิดเอาเองนะครับก็ พูดตามพระอาจารย์ที่สั่งสอนเรามานะครับพระอาจารย์ท่าน สั่งสอนมาอย่างไร ผมก็เก็บมา แต่ไม่ได้เก็บมาไม่หมดนะครับเพราะว่า เอ่อ เขาบอกว่า เราพระ ครูบาอาจารย์สอน ร้อยนึงเนี่ย เราก็จะได้สัก ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วเพราะฉะนั้น เวลาเราไปเรียนหนังสือหรือไปทำอะไรเนี่ย ครูเราเก่งมากๆเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่า เราจะได้ความรู้เท่าครู ครูน่ะมีความรู้มากมาย แต่เราได้รับจากท่านมา ก็ บางครั้งก็ไม่ถึงครึ่ง สาเหตุที่ไม่ถึงไม่ถึงครึ่งเนี่ยมันมีเหตุเยอะแยะ คือหนึ่ง เวลาเรานั่งฟังท่านท่าน เทศหรือท่าน อาจารย์สอนเนี่ย จิตใจเราเป็นสำคัญ จิตใจเราก็ไม่ได้มุ่งอยู่ที่ ไม่ได้มุ่งอยู่ที่คำสอนอย่างเดียว จิตใจเราก็คิดโน่นคิดนี่คิดไปเรื่อยทำให้สิ่งที่เราจะได้ มานั้นน่ะ ไม่เต็มร้อย นะครับไม่มีใครได้เต็มร้อย เอ่อเพราะฉะนั้น เอ่อจึงไม่แปลกอะไรที่คนบอกว่า เอ่อ เวลา โลกนี้มันเร็วลงเร็วลงเร็วลง ศาสนาก็เร็วลงเร็วลงเร็วลงสาเหตุเพราะอะไร ก็เพราะว่าเวลา พระอาจารย์สอนเนี่ย เราไม่ได้รับของมาท่านเราเราไม่ได้รับมาเต็มที่ แต่ จะบอกว่า ไม่เต็มที่จะทำให้ศาสนาเร็วลงหรือไม่ มันอยู่ที่ว่ารับมาแล้วมันได้น้อยก็จริง แต่เราได้นำมาฝึกฝน นะครับได้นำมาฝึกฝนเช่นไปเรียนสมาธิมา รับมาได้ รับมาได้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ มาเหลืออีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำยังไงครับ ก็ต้องมาฝึกมาฝึกปฏิบัตินำคำสอนท่านมาปฏิบัติ บางคน เอามาปฏิบัติ ปฏิบัติผิดอีกผิดทางอีกท่านสอน ว่า พุทโธพุทโธนะ บางคนก็ ก็ไม่ได้พุทโธ เพราะพุทโธทีไรมันก็คิดฟุ้งซ่าน ก็เลย นับเอาหนึ่งสองสามสี่ ถามว่าได้ไหมครับก็บอกว่าพระท่านบอกว่าได้ พระท่านก็บอกว่าได้ไม่ต้องตกใจได้หมด การปฏิบัติมีตั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เพราะฉะนั้น เราจะปฏิบัติอย่างไรก็ได้ แต่ อย่าให้มันออกนอก หลักการมากเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ก็ขอ ขอ หยาดน้ำเลยนะครับ สาธุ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  อิมินา สกาเลนะอิมินา สกาเลอิมินาปุญญกรรมเมนะอุปชายาคุณุตตราอาจาริยูปกราจามาตาปิตาตยาตกา สุริโยจันทิมาลาชาคุณวันตานาลาปิจาพรัมมมาลา จะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสาจา มัจจัตตาเวริกาปิจตเพตตาตุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมตุขังจติวิทังเทตุขิปังปาเตถาโวมะตัง อิมินาปุญญกัมเมนะอิมินาอุทิเสนะจะขิปปาหัง ตุลเพเจวะตันุปาทานะเจตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานะโตมะมังนัสสันตุสัพพทาเยวะยะถาชาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยมหินา มาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิเยตุเม พุทธาธิปวโลนาโถธัมโมนาโถวุตโมนาโถปเจกพุทโธจะสังโฆนาโถตโลมะมังเตโตตมานุภาเวนะมาโลกาสังละพันตุมาสาธุสาธุสาธุ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญสู่ตนที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ให้แก่บิดามารดา ครูบา บิดามารดาญาติพี่น้อง ตลอดจนเจ้ากรรมตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย บรรดาแฟนคลับทั้งหลาย เอฟ ซี ทั้งหลาย ญาติธรรมทั้งหลายขอให้ท่านทั้งหลายจงได้รับทราบส่วนบุญส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ขอจงมาอนุโมทนาขอจงมีความสุขโดยทั่วกันขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศล จงยัง จงยังข้าพเจ้า และเพื่อน สมาชิกทั้งหลายถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญสาธุสาธุสาธุ และขอบุญกุศลนี้จงเป็นพระปัจจัย ให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานในอนาคตกาล นั้นด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ
อิมินา อิมา สุโยจันทิมาลา มาลา อินทาจตุโลกปาลาจเทวตายโมมิตามิสังฆา เทวตาปิตาเทวตาปฏิมุตติปิตายะมาลุ โยมิตาปิตาติปิตาเทตาโยตัง อิมินาสัพพะกาลา โต โตเทวะ พุทธานุภาเวนะ เทวะมหาสุขโยภโย สุขุติสุขติสุข สุขติ อาสุ อาโยภโยภโย พุทธานุภเวนะโส โสภโย โสภโย พุทธานุภเวนะ โสโสภโย โส
วันนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ช่อง ค้ำคูณปะค้ำคูณ หนึ่งเก้าสี่ หนึ่งเก้าสี่แล้วก็ ช่องแม่กระต้อย ช่องคุณชวลาแม่กระต้อย ขอให้กดช่วยกันกดคลิปกดไลค์ให้ด้วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ